สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าก็จะมาคุยเรื่องของดาวอังคาร ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งดาวอังคารนั้นครองราศีพิจิกธาตุน้ำเพศหญิง ถ้าเป็นอาชีพก็หมายถึงทหาร ตำรวจ นักกีฬา แพทย์ แล้วก็ช่างเหล็ก รูปร่างก็จะมีลักษณะสันทัดค่อนข้างใหญ่ ขยันขันแข็ง เอางานเอาการ คล่องแคล่ว ว่องไว มุมานะ โกรธง่าย เต็มไปด้วยโทสะจริต แสดงอารมณ์รุนแรงในทุกทาง ใบหน้าสวย ตาคม เอวคอด แล้วก็เป็นคนที่มักจะใจร้อนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นคนที่จริงใจ ดาวอังคารเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนที่ถ้ารักใครก็จะรักเดียวใจเดียวแต่ก็อาจจะมีลักษณะของการที่มีความถ้าดูข้างนอกอาจจะเป็นคนลักษณะที่มีการ friendly หน่อยๆนะคะ หมายถึงว่ามีความสนุกสนานในตัวเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นลักษณะของดาวอังคาร ซึ่ง ในคลิปนี้ก็เป็นลัคนาและราศีกุมนะคะ ลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีส่วนราศีนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงประมาณวันที่ สิบสาม มีนาคมสามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน ราศีกุมมีดาวพระราหูเป็นตัวตนตนุลักษณ์นะคะ ซึ่งดาวพระราหูนั้นในช่วงจังหวะนี้ก็ได้สถิตอยู่ในราศีมีนในภพเรือนกระดุมพักการเงินรายได้ของชาวราศีกุม แต่ว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพกระดุมพักนั้นก็ช่วงจังหวะนี้ก็กำลังเดินพักเดินถอยหลังอยู่จนถึงประมาณวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้การเงินรายได้และก็ลาภผลผลประโยชน์ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นสองภพเรือนนะคะ เป็นลาภะและก็เป็นกระดุมพระ กระดุมพระหมายถึงการเงินรายได้ ส่วนลาภะหมายถึงโชคลาภความสำเร็จ และก็ดาวพระเสาร์นั้นซึ่งเป็นภพวินาศนะก็ได้เข้าทับตัวทับตน อยู่ในราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมอยู่นะคะ วินาศนะนั้นหมายถึงความเดือดร้อนความเสียหายการอยู่เบื้องหลัง การปิดบังซ่อนเร้น หรือเรื่องของอุบัติเหตุ หรือเรื่องของการอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของชาวราศีกุมในช่วงจังหวัดสองปีครึ่งที่ดาวพระเสาร์เข้าทับตัวทับตนนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน เรื่องของการย้ายที่อยู่ เรื่องของการที่อาจจะต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล หรืออาจจะมีการที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความเสียหาย ความเดือดร้อน หรือเรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินและก็เรื่อง โชคลาภนั้นรอให้ดาวพระเสาร์ดาวพฤหัสบดีได้เดินปกติก่อน แล้วเดี๋ยวการเงินและก็โชคลาภความสำเร็จของชาวราศีกุมภ์ก็จะกลับมาเข้มแข็งและก็มีการเงินมากมายเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีในช่วงจังหวะนี้ก็อยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นภพเรือนสัชชะ เล็งอยู่กับภพสุภะ ก็ตั้งแต่ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศี พิจิกนะคะในภพเรือนกรรมะการงานการกระทำและก็กรรม ได้ตำแหน่งเกษตรามีความมั่นคงใน เรื่องของการงานนะคะมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งในเรื่องของการงานเป็นถ้าเป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการพูดจาเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของ ในเรื่องของ ต่างไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ในเรื่องเกี่ยวกับ การพูดจาการเจรจาการพบปะการเข้าสังคมก็จะมีความสำเร็จความสุขความเจริญความรุ่งเรืองหรืออาจจะทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักก็ได้ด้วยช่วงจังหวะนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรักเดี๋ยวจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเช่นกันนะคะในช่วงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่อย่างไรก็ตามดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ในเรื่องของการ มาอยู่ร่วมเรือนกันในภพกรรมะนั้นก็อาจจะเป็นการทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักแต่บางครั้งบางคราก็อาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งการทะเลาะวิวาทกันได้ด้วยเพราะว่าดาวอังคารก็เป็นดาวทะเลาะวิวาทกับดาวอาทิตย์อยู่แล้วเป็นคู่ศัตรูกันนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานก็ได้ แล้วก็ ซึ่งดาวพระพุธนั้นซึ่งเป็นภพปุตตะและก็เป็นภพเรือนมรณะ ก็ย้ายอยู่ในราศีพิจิกแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายน อยู่ร่วมเรือนกับดาวพระอังคาร ก็ปุตตะก็หมายถึงการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือการพบรักใหม่ มรณะหมายถึงการเดินทางไกลความเจ็บป่วยมรดก การทำงานเป็นชิ้นๆเป็นเรื่องๆเป็นเคสๆไปนะคะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการงานที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลหรือเรื่องของ การที่จบเป็นเคสๆเป็นโครงการไป อาจจะทำร่วมกับคู่ครองคนรักเพื่อนฝูงหรือหุ้นส่วน หรือ กับการติดต่อสื่อสารในโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาบ้าง เนื่องจากดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคาร แล้วก็บางคนบางท่านก็อาจจะมีหนี้สินด้วยก็ได้ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีการพบรัก จากสายงานก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือพบรักจากคนที่มาจากอดีตชาติ ซึ่งเป็นกรรมเก่าที่เคยทำร่วมกันมาในชาติปางก่อนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของ การเงินกับโชคลาภนั้นก็รอให้ดาวพฤหัสบดีเดินปกติก่อนหลังจากวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ส่วนเรื่องของครอบครัวนั้น ดาวพระเกต ซึ่งเป็นวิญญาณธาตุนั้นก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในภพเรือนพันธุไปตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูนั้นได้สถิตอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เจ็ด ปีเต็มเลยนะคะ ในภพเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวในช่วงจังหวะที่สองเดือนที่ดาวพระเกตเข้าไปอยู่ร่วมเรือนกับดาว มฤตยูนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การกระตุ้นให้มีการทำงานภายในสำนักงานภายในโรงเรือนภายใน ครอบครัวเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ หรืออาจจะทำภายในสำนักงานภายในโรงงานภายในบริษัทร้านค้า เป็นงานประจำก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะมีการกระตุ้นให้มีเรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันสำหรับ เรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างชาวราศีกุมก็อาจจะได้บ้านเรือนทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างมาโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือบ้านเรือนที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมีเงินทองมีทรัพย์สมบัติมากมาย ก็อาจจะมีการที่จะพลิกโผพลิกผันให้มีเรื่องราวที่สามารถหมดเนื้อหมดตัวได้ก็เช่นกันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันต้องไปดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยเป็นการเฉพาะเจาะจงแต่ในคลิปนี้เป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ